สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งนะคะกับ All About Cactus Channel by Anne ครั้งนี้ก็เป็น EP ยี่สิบสี่ แล้วนะคะ ค่ะ วันนี้ก็จะมาผสมดินสำหรับปลูกแคคตัสให้ชมค่ะ ดินดีไม้ก็งามใช่ไหมคะ เขาก็จะออกดอกให้เราได้ชื่นชมค่ะ แต่ก่อนที่จะเข้าไปติดตามชม อย่าลืมช่วยกดติดตามไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่างๆของเราค่ะ เอาละค่ะ สำหรับสูตรดินในวันนี้ก็เป็นหนึ่งในหลายๆสูตรที่เพื่อนๆสามารถติดตามชมได้จากช่อง YouTube ต่างๆนะคะ มีนำเสนอกันมากมายเลย ไม่มีใครถูกและใครผิด แล้วแต่ความต้องการของเรานะคะ สำหรับสูตรนี้เป็นสูตรที่ใช้อยู่ประจำค่ะ แล้วก็เห็นว่าได้ผลดีนะคะ ก่อนอื่นก็ต้องมีดินก่อนค่ะ ก็ไปซื้อดิน หมักใบก้ามปูค่ะ ถุงละ สิบสองบาทนะคะ ไม่แพงเลย เอามาแล้วก็ต้องมาร่อนก่อนนะคะ เนื่องจากในดินนั้นเขาก็จะมี ต้องเรียกว่าเศษขยะอยู่อีกเยอะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นดินที่เป็นก้อนๆ หรือว่าราก หรือว่ากิ่ง หรือว่าใบนะคะ ซึ่งเราต้องการความร่วนซุย และต้องการความสะอาดค่ะ เราก็ร่อน อุปกรณ์การร่อนก็หาเอาในบ้านนั่นแหละค่ะ จะเป็นตะแกรงก็ได้ จะเป็นถาดที่เขาใส่ขนมจีนมาก็ได้ หรือถาดอย่างที่เห็นนี้ก็ได้ค่ะ เราก็ร่อน วันนี้เราจะใช้ดินที่หนึ่งส่วนครึ่งนะคะ หรือเพื่อนๆอาจจะใช้ที่หนึ่งส่วนก็ได้ ถ้าต้องการให้ เอ่อ เขามีความร่วนซุยมากๆค่ะ เสร็จแล้วลองจับดูนะคะ จะพบว่าเขามีความนุ่มหยุ่นนะคะ แล้วก็ร่วนซุยดีทีเดียวค่ะ ได้แล้วนะคะ เราก็ตวงเอาไว้ก่อนนะคะ ถ้าใช้ภาชนะใดตวงก็ใช้ให้เหมือนกันนะคะ ส่วนจะได้เท่าๆกัน อันนี้ก็คือหินภูเขาไฟเบอร์ศูนย์ศูนย์นะคะ เป็นเบอร์เล็กสุดค่ะ คุณสมบัติก็จะช่วยทำให้ดินโปร่ง ร่วนซุย อากาศถ่ายเทได้ดี เช่นเดียวกับเพอร์ไลท์นะคะ ซึ่งเพอร์ไลท์นี้ก็คือหินภูเขาไฟที่ไปเผาในความร้อนที่สูงนะคะ แล้วก็แตกตัวออกมาเป็นคล้ายๆกับข้าวโพดคั่วค่ะ มีความโปร่งนะคะ ทรายก็จะเป็นทราย ทรายล้างนะคะ ทรายแม่น้ำค่ะ ซื้อมาแล้วก็เอามาล้างให้สะอาด แล้วก็ร่อนเอาทรายละเอียดออกไปให้หมดนะคะ แล้วก็พีทมอสค่ะเตรียมปุ๋ยไว้ให้เขาด้วยนะคะ ต้นไม้ของเราจะได้มีปุ๋ยอยู่ในระยะหนึ่งเลยนะคะ สามเดือนเลยค่ะ สตาร์เกิลจี สำหรับป้องกันแมลง แล้วก็เพลี้ยในดินนะคะ เมื่อเราเตรียมพร้อมแล้วก็ผสมกันเลยค่ะ ดินหนึ่งส่วนครึ่งหรือหนึ่งส่วนก็ได้นะคะ เพื่อนปรับเอาได้เลย ทรายอย่าไปอย่าไปซื้อทราย น้ำทะเลมานะคะ เพราะความเค็มจะทำให้ต้นไม้เราตายได้นะคะ ต้องเป็นทรายแม่น้ำเท่านั้น พีทมอสก็จะมีคุณสมบัติในการดูดซึมน้ำเอาไว้ ดูดซึมปุ๋ยไว้ แล้วก็ค่อยๆปลดปล่อยออกมาค่ะ สำหรับเพอร์ไลท์ และหินภูเขาไฟก็จะช่วยในเรื่องของความโปร่ง ทำให้ดินร่วนซุยนะคะ ส่วนพีทมอสก็จะช่วยให้ราก ซึ่งเป็นรากฝอยเนี่ยนะคะ เขาสามารถที่จะแทงทะลุลงไปได้ง่ายค่ะ เสร็จแล้วเราก็เคล้าให้เข้ากัน จะใช้มือก็ได้นะคะ เนื่องจากยังไม่มีสารเคมีใดๆในตรงนี้ สำหรับสูตรนี้เพื่อนจะปรับลดได้เลยนะคะ เช่นจะไม่ใส่พีทมอสก็ได้ มีแต่ดินอย่างเดียวนะคะ หรือ อาจจะเพิ่มในส่วนของเพอร์ไลท์ กับหินภูเขาไฟเพื่อเพิ่มความโปร่ง ในกรณีที่จะนำไปปลูกพวก ไม้อวบน้ำก็ได้นะคะ ค่ะหลังจากที่เราเคล้าให้เข้ากันแล้วนะคะ เดี๋ยวจะลองบีบให้ดูนะคะว่าลักษณะของเขาเป็นยังไง เนี่ยค่ะ หยิบขึ้นมาแล้วก็บีบให้แน่นนะคะ แล้วก็ปล่อยเห็นนะคะ เขาไม่จับตัวเป็นก้อน ถ้าเมื่อไรที่เราผสมสูตรใดก็ตาม แล้วออกมาลักษณะนี้นั่นคือใช้ได้ค่ะ ก็จะทำให้น้ำไม่ กักอยู่ในกระถางนะคะ ก็จะไม่เกิดการเน่าขึ้นได้ อันนี้เป็นตัวเลือกนะคะ ใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ เอ่อ เป็นสารเคมีที่ใช้ในการป้องกันราค่ะ ก็จะใส่ไปประมาณ สองช้อนต่อสูตรนี้นะคะ ตอนนี้ไม่เอามือลงไปแล้วนะคะ เนื่องจากว่าเขาเป็นสารเคมีก็จะอันตรายกับผิวหนังของเรานะคะ ถ้าจะเอามือลงไปเคล้าก็ควรจะต้องใส่ถุงมือค่ะ ส่วนสตาร์เกิลจีนี้จะใส่ตอนนี้หรือจะใส่ทีหลังก็ได้นะคะ สตาร์เกิลจีก็มาจากทรายแล้วก็เอาไปเคลือบสารเคมีที่ใช้ในการป้องกันแมลง แล้วก็เพลี้ยดินค่ะ เพลี้ยในดิน ออสโมโคสนะคะ อันนี้เป็นสูตรปุ๋ยละลายช้าค่ะ อยู่ได้สามเดือนนะคะ เราก็จะใส่ลงไปประมาณ สองช้อนโต๊ะค่ะ ต่อสูตรนี้นะคะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน ที่บอกว่า สตาร์เกิลจี สามารถไปใส่ทีหลังได้ เพราะว่าตรงสารเคมีตัวนี้ค่ะ พอโดนความชื้นปั๊บ เขาจะ ทำปฏิกิริยาทันทีเลย เพราะนั้นถ้าเรายังไม่ใช้แล้วเขาไปโดนความชื้น สารเคมีก็จะเสื่อมสภาพไปนะคะ เพราะฉะนั้นก็อาจจะไปใส่ตอนที่ เรา จะเอาต้นไม้ลงปลูกก็ได้ค่ะ ค่ะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ เท่านี้ค่ะ เราก็สามารถที่จะนำดินนี้ไปปลูกแคคตัสของเราได้อย่างงดงามเลยนะคะ แล้วก็ได้จำนวนมากด้วย เราก็ไม่จำเป็นต้องไปซื้อ ดินสำเร็จรูป ตัวนี้คือ Vermiculite ค่ะ ซึ่งปัจจุบันก็ไม่ค่อยได้ใช้แล้ว Vermiculite ก็เป็นลักษณะเป็นแผ่นๆ เกาะติดกันนะคะ เป็นเกล็ดๆ แต่เนื่องจากว่าราคาค่อนข้างแพง แล้วก็มีอายุใช้งานแค่เพียงแค่สองปีนะคะ ก็เลยไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ ค่ะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะทำดินตรงนี้ไปใช้กันนะคะ ค่ะ ถ้าชอบยังไงก็ช่วยกดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้เพื่อนๆด้วยนะคะ กดติดตามไปด้วยนะคะ สำหรับคลิปหน้าก็จะนำเสนอเรื่องของ Perlite Vermiculite หินภูเขาไฟนะคะ ว่าเขามีประโยชน์ เขาทำมายังไง นะคะ คอยติดตามกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ All About Cactus Channel ต้องขอสวัสดีไปก่อนค่ะ